มา นรินนิภาพาทำกับข้าวนะคะ ฟาร์มนรินนิภาพาทำกับข้าว มาทำกับข้าวกินกันเนาะ วันนี้ก็จะมาทำ ราบปลาดุกใบมะกอกใบยำใบมะกอกกับปลาดุกเนาะนี่ปลาดุก ปลาดุกเราก็ ย่างมาเหลืองเชียวเดี๋ยวตอนซับจะ ซับให้ดูทีเดี๋ยวจะเอาหอม กระเทียม เอาไปคั่วก่อนแล้วก็พริก แล้วเอามาตำ อันนี้ก็ใบมะกอกในส่วนและที่เราไปเด็ดมาเนี่ยใบมะกอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไป ลนไฟ ถ้ามีเตาถ่านน่ะเราก็ก่อเตาถ่านลนไฟ ให้มันเหลือง แต่นี่เดี๋ยวจะนาบใช้กระทะเอา นาบลงไปในกระทะ เดี๋ยวขั้นตอนอีกทีเดี๋ยวจะทำให้ดูเนาะใบมะกอกกำลังอ่อนเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ เดี๋ยวไปคั่วหอมก่อน คั่วหอมกระเทียม พริก พริกยังไม่ได้เอามาใส่ มีพริกด้วย ก็ทำเหมือนเครื่องราบปลาดุกนั่นแหละทำเหมือนกันเลย แต่นี่เราเอาใบมะกอกมาใส่ เดี๋ยวขั้นตอนการทำเดี๋ยวดูอีกทีนึง